สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะก็
พ่อใหญ่อัน มั่งอันนั้นว่าที่ไปจับแล้วก็ชี้ให้เพิ่น
อ๋อจะไปซอยเพิ่นบอกครับ
ฮะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
อ่า
เข้าสู่
เพิ่นว่าปวกขึ้นเฮียนเพิ่น
ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตัง
ไปเฮ็ดกระเทอข่อยเป็ดแหมปวกข่อยขึ้น
พารวย ใครอยู่เนาะเฮ็ดจังสี่แล้วไปเรื่อยๆมันดีแม่
เนี่ย
เฮ็ดดี
อันนี้ก็ว่างออกเด่น
ดูแลเฮือนดูแลซัน ค่ะ
อันนี้ก็ว่างออก
อยู่ที่บ้านของแม่น้อยเฮือนแม่น้อยสะอาดสะอาดได้พี่น้อง ดูแลพัฒนาอยู่ตลอดนะแม่เนาะ
มั่งออกกัน
เออ
มันอยู่ที่เขาก็เลยเอาไป้เฮ็ดใส่คอกกล้วย
โอ <laughs> มันอยู่เลยไปที่ลูกติโอ้ การที่เขาที่เฮาได้ลูกที่เอาให้ลูกเราเป็นของลูกติแม่
จ้า
แม่ให้สิทธิ์ลูกแล้ว
เอากระตาก่อน
ค่ะแม่ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ปี
ไม่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ใหม่ แม่น้อยนะครั
FC
ะ
บ
จ้า
เสียดายเสียดายเนาะแม่
รวยๆมันๆทุกคนบ
แม่น้อยก็อันนั้น่อยืนเนาะครับเนาะ
นี่ดิแม่น้อยให้ก็ได้เฮ็ดไว้
บอกแล้วว่าให้เอาอันนั้น เอาเบอร์แม่ลงให้ FC
<laughs> แม่
22
แน่
ซื้อ5 บาท
บ่ถือ5 บาทบ่
จ้า
แสดงความดีใจกับคุณแม่
ดีใจกับ
เนาะ
น้อยด้วยโชคดี
คุณแม่ด้วยนะ
เพิ่
นะครับ
คะ
นก็ได้10 บาท
ครับ โอ้ถูกหมดครอบครัวตัวนี้
จ้า
พี่น้องนะคะเป็นตาเดือนถือว่าแม่
ตาเดียน ถามแม่บางสีเท้าเจ้าว่า22บ่เอาแต่66เพิ่นว่า
<laughs> แม่นเนาะ
20 คูณ 20บัดที่เลขออกมาแล้วข้อยว่าเป็นนำแม่แม่ก็ถามอยู่เนาะ
โอ้ เอาเป็นนะแม่บ่บอกติว่าซั่น
อันว่าแม่จักถามอีหยังคือบ่เซ็นลงโหลดเพิ่นว่าโอ้
<laughs>
ยออกมาแล้วเว้าเว้ยล่ะ
ที่แรกคือบ่บอกเนาะแม่
แม่นอยู่โอ้ย แม่
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะตัวเลขของคุณแม่นะคะ
จ้า เข้าให้อีกเด้อ
เข้าไปตำลาวนะคะ ใครที่อยู่มีเบอร์โทรแม่น้อยมี FC โทรมาหาบ่
มีเพิ่นโทรมาเอาอยู่สิถูกอยู่ดอกคือเพิ่นนั่น
โอ้ จ้าจ้าจ้า
มาคือมาท่วมกับอันให้คัก
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าจั่งซี้กลับนำแหน่เด้อบ่แม่เลขบ่กลับดอกเพิ่นว่า
โอ้เขาเจ้าก็เคยจำว่าเลขของแม่นี่เข้าตรงๆส่วนมาก
แม่น แม่น
แม่นบ่
แม่น
ค่ะ
ก็บอกเพิ่นตัวนี้ล่ะ
FC เห็นผู้เพิ่นเคยติดตามแม่มาตลอดแม่นบ่ค่ะ
จ้า
โอ้สายหมานตัวนี้
จ้า
เอาเบอร์โทรแม่น้อยลงให้เพิ่นนำแหน่อันโทรศัพท์เจ้ามันมีเบอร์บ่
เพิ่นก็สิถูกอยู่ดอกเด้อ
เพราะว่า FC บางคนเธอเฮาบ่มาเขาเจ้าก็โทรเอาจังซี่แหม
เออ แม่ก็บอกเพิ่น
เอาเบอร์เพิ่นลงให้แหน่ ใช้แม่เบอร์โทรแม่เอามาดูให้บุญเฒ่าเขียนให้ เพื่อเป็นการบ่พลาดนะยามบ่มาเพิ่นก็โทรหาแม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นรู้จักเด้
เพิ่นรู้จักอยู่เนาะ FC เก่านี่ฮู้
อ๋อ
FC ใหม่ก็
รู้จัก รู้จักรู้จักว่ารู้จักฮอดเลขแม่อันกลับบ่กลับ
อาจจะยังบ่ฮู้ รู้จักฮอดว่าเลขของแม่นี่
แม่ว่าให้กลับพร้อมเด้อบ่เลขแม่บ่ได้กลับเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
เข้าตรงตรง
โอ้ยเพิ่นก็สิได้อยู่นั่นแหล้ว
<laughs> ครับ
คือเอามาเอาอันโทมกับอันเลขเข้าแต่บุ
ค่ะ
จังหวะถึงพอดีนะ
เขียน
โอ้ยเลขท้ายโทรศัพท์คือ22นะว่ะ
ครับเนาะ
<laughs> ออกตัวนี้แล้วติ
<laughs> โชคดีปีใหม่พอดี
จ้า
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ
งามอีหลีเด้อเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้แม่น้อยนะคะแล้วก็เจ๊ตังด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามา
22 เฮ็ดอย่างเดียว
แบ่งปันแนวทางของตำราวันที่ 6 มกราคม พ.ศ. 2568 นะคะ
รายนั้นก็ซื้อแต่66
แนวทางของแม่น้อยงวดที่ผ่านมาเข้า
ถือว่าเพิ่นยังบ่มีโชคเนาะแม่เนาะ
เรวดีแม่
22บ่แม่
ก็นี่เด้เพิ่นเอาแต่66นี่แม่ว่าอั่นเอา22นำแหน่ว่าซั่นดอก
จ้า
เอียงไปมันนั่นสิเป่าว่าซั่นดอก
จ้า โอ้ยเอากาแฟมากินกันเด็กน้อยไม่ได้รถบอก
<laughs> มันเลขออกแล้วว่าโทรมาหน้าหีขี้หยิ่งอยู่
บ่ครับ
<laughs> ไอ้เล่
บอกให้เอาบ่เอาบ่ครับ
แม่นแม่ก็ส่งไปให้อยู่ แม่ก็ซื้อแต่5บาทเนาะยามใดก็ได้
ครับ อ่ะผู้ใดยังบ่โชคดีงวดที่ผ่านมางวดนี้ก็ขอโชคดีเนาะแม่เนาะ
จ้าปีใหม่แล้วให้เข้าเด้
วันที่ 6 ปีใหม่นะครับ
อ
วันที่6นะครับวันที่6มกราคม
เข้า นี่วันที่6เขียนแล้วเขียนไว้เมื่อคืน
2568แม่เขียนไว้เรียบร้อยนะครับ
เขียนเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ มื้อนั้นผมมาหาแม่อยู่แม่ปิดบ้านหมดมาดามกับปิดร้านนะครับ
อืม ว้า โอ้ย
แสดงว่าซุแม่อาจจะไปเที่ยวหรือเปล่า
ได้ยินข่าวว่าไปวัดไปทำบุญ
สิแม่นอยู่ดอก
แม่น
ว้า โอ้อันเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะเพราะว่า
ไปพูดหน่อยบ่ครับ
FC เพิ่นว่าอั่นเจ๊ตังคือบ่เห็นจักว่ามื้อนี้บ่เห็นเรามาว่าซั่นแม่ว่า
ครับ
มาอยู่ปิดประตู
<laughs>
<laughs> มาอยู่บ่
มาดามเล่กับปิด
มาครับ
แม่นมาคู่มือเด้ กายมานะ
แม่ไปไสมา
ผมถามมาดามเนี่ยแม่ไปพูดหน่อย
บ่อยู่
ไปพูดหน่อยไปหาอาจารย์พระอาจารย์
อืม โอ้ไปมุกดาหารไปอันนั้นตัว
อ๋อ
สิแม่นไปมุกดาหาร
อืม
ไปอันเบิ่งอันนั้นไปเล่นนำแม่ใหญ่ไหม
ครับ
มุกดาหาร
ประตูปิดทั้งหมด <laughs> ผมมาอยู่คิรับ
ต โอ้ไป
<laughs>
มื้อแรก
มุกดาหาร
ถือว่าบ่มีโชคนะครับ
ปิดมื้อที่สองมาดามก็แม่ก็บ่ว่างอันนี้มามื้อที่สามพี่น้อง
ลูกเขยลูกสาวแม่ใหญ่สอนมาได้พาไปมื้อนี้เพิ่นกลับแล้ว
ครับ
เพิ่นอยู่กรุงเทพไอ้ฝน
ค่ะ เดี๋ยวรอตำราวแม่น้อยนะคะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่นะคะตัวเลขของแม่ตอนนี้เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาแม่เก็บไว้เบอร์โทร
จ้ะ
สำหรับต้นฉบับของคุณแม่น้อยนะครับ ในวันจันทร์ ที่ 6 มกราคม 2568 นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ นี่เด้อครับเด้อต้นฉบับของคุณแม่น้อยนะครับ แอดมินหลอกให้มาอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะตรงกันโยมแม่สำรวจเป็นกันนะ
อืมเฮ้ตรงอยู่ดอก
พร้อมเบอร์โทรของคุณแม่น้อยนะครับ
จ้า
เบอร์โทรของคุณแม่น้อยนะครับ 0898428522 นะครับ เป็นเบอร์โทรของคุณแม่น้อยนะครับ
นี่เป็นตำลาวนะคะ ของแม่น้อยนะคะท่านผู้ชม พี่น้องเห็นบ่น้อแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอค่ะ ชัดหรือเปล่าคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าเนาะ6 มกราคม พ.ศ. 2568 ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง
สำหรับชุดเน้นของคุณแม่น้อยนะครับ เด็กเด่น นะครับ เด็กเด่นของคุณแม่น้อยนะครับ เด่น 6 กับ 7 นะครับ สำหรับคนทุนน้อยนะครับแม่น้อยวงกลมให้อยู่ 5 ชุดนะครับ จะมี 6 7 8 9 4 5 6 2 และ 12 นะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ 7 8 9 0 5 5 นะครับสำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับแม่น้อยให้ 2 ชุดนะครับ 3 6 7 และ 1 4 5 นะครับ อ่ะเดี๋ยวแอดมินจะย้ำเบอร์โทรของคุณแม่น้อยนะครับ เพราะว่า พื้นที่ไม่พอนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านใดนะครับที่ติดตามตัวเลขแนวทางของคุณแม่น้อยนะครับ เบอร์โทรของคุณแม่น้อยนะครับ 0898428522 นะครับ อ่ะเป็นแนวทางตำราของคุณแม่น้อยเด้อครับเด้อสวัสดีปีใหม่นะครับ 6 มกราคม 2568 นะครับงวดที่ผ่านมาแอดมิน มาตามแม่น้อยอยู่ แต่แม่น้อยเพิ่นไปเดินสายไปทำบุญนะครับ ตัวเลขของคุณแม่น้อยเข้า 22 นะครับ
ค่ะสำหรับงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคๆมันมาสุผู้สุคนเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะครับ
จ้า
อวยพรนะแม่อวยพร
และสำหรับตัวเลขแนวทาง
ปีใหม่
FC แน่
ตัวเลขตำราของคุณแม่น้อยนะครับ
แล้วก็ให้ ถือเลขถือหวย
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
ค่ะ เอาเงินคืนเนาะ
<laughs> ให้รวยๆเด้อ
ค่ะ
ขอ
FC เอ้ยปีใหม่แล้ว
ให้ FC
สำหรับแนวทาง
68
รวยๆเนาะค่ะเนาะ
ให้รวยๆทุกคนเนาะ
ตำราของคุณแม่น้อย
ค่ะ
ในวันจันทร์ที่ 6 มกราคม
สาธุเอาเด้อพี่น้องนะคะให้โชคให้หมานสุขสุขคน
เออให้รวยสุขภาพแข็งแรงทุกคน
ขอปีใหม่ นะครับ
ให้โชคๆ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมิน
มั่นๆเด้อ
ค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใด
บุญธรรมนำโชคขออวยพร
อืม
ที่เบิ่งในคลิปแล้วนะคะบ่มั่นใจอยากโทรมาทักทายขอแนวทางอันแม่น้อยก็ได้นะคะ
ท่านผู้ชมนะครับ ที่รับชมนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับปีใหม่นี้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
0898428522 นะคะเป็นเบอร์ของแม่น้อยนะคะ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ
คันว่า บ่ทันนะคะเบิ่งในคลิปหรือว่าในไลฟ์สดบ่ทันก็โทรมาขอแม่น้อยได้
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
แล้วก็ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็อย่าลืมทำบุญเด้อพี่น้องทำบุญกับ
ขอให้โชคมันมานะครับเด้อ สวัสดีครับ
แม่นะคะพ่อได้ค่าสมุดดินสอปากกาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแม่น้อยหลายๆจ้าแม่ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ เข้าเด้อ FC เอ้ย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ